ฮะเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย จู่ๆพลังงานก็เพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยเท่าซะงั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องรีบปิดแล้ว เวลาสิมันไม่ยอมปิดจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยโถ่ย บ้าเอ้ยไม่น่าปล่อยให้มันเข้าไปเลยป่านนี้ร่างกายของมันคงแหลกเป็นผุยผงไปแล้ว เดี๋ยวก่อนดูนั่นสิเขายังมีชีวิตอยู่ดูเหมือนว่าเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะ อ๋ออะไรกันล่ะนั่นมันทำบ้าอะไรอยู่ข้างในนะ
การดูดซับที่เหมือนกับปลาวาฬเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็ว่าได้ ในชีวิตก่อนนั้นฉันเคยเห็นวานจักรพรรดิดูดซับพลังวิญญาณจากสวรรค์ มันสามารถดูดซับพลังวิญญาณที่อยู่รอบตัวได้ด้วยความเร็ว100 เท่า แต่มันก็มีข้อเสียเช่นกันเพราะมันไม่สามารถดูดซับพลังวิญญาณได้เป็นเวลานาน เพราะไม่อย่างนั้นร่างกายก็อาจจะแตกสลายได้
ครึ่งชั่วโมงต่อมา
ฉันดูดซับพลังวิญญาณจากหินวิญญาณพวกนี้จนหมดแล้วทีนี้ก็ได้เวลาเพิ่มระดับ ฉันจะก้าวเข้าสู่ระดับกลางของการสร้างไม่จ๋าแล้วนะ
เฮ้ยย่า
นั่นมันซงหมิงนี่นะ ซงหมิงเป็นสัตว์โบราณในตำนานในชีวิตก่อนมันคือพาหนะของฉันเอง เมื่อครั้งที่สู้กับจักรพรรดิมันถูกสังหารเพราะช่วยฉันเอาไว้ และเหตุผลที่มันกลับมาหาฉันอีกครั้งนั้นก็อาจจะเป็นได้ว่ามันอยากปกป้องฉันอีกครั้ง จริงๆแล้วมันมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่านกแห่งกาลเวลาและมันก็คงเฝ้ารอฉันมานานแล้วสินะ นึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกครั้งซะแล้ว น่าตกใจจริงๆที่มันปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง จากนี้ไปฉันจะอยู่ข้างกับฉัน
พลังในห้องพลังงานหมดซะแล้วนี่มันทำได้ยังไงกันเนี่ย หินวิญญาณสำหรับคุณและนักเรียนที่ต้องใช้ในเดือนนี้หมดซะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนาะ
รบกวนช่วยเพิ่มหินวิญญาณให้ทีนะดูเหมือนว่ามันจะหมดลงแล้วไว้ฉันจะมาใหม่ทีหลังก็แล้วกัน
อะไรเนาะมาใหม่อีกครั้งอย่างนั้นเหรอ แล้วแบบนี้เราจะเอายังไงกันดีล่ะเนี่ย ก็คงต้องรายงานแล้วนะแจ้งเรื่องนี้ไปยังฝ่ายบริหารให้รับทราบซะ อาจารย์หลีครับทำไมถึงไม่พูดอะไรบ้างเลยล่ะครับนี่พวกเราก็มาคบกันนานแล้วนะครับ ฉันไม่รู้ว่าจะบอกกับพวกเธอดีไหมเพราะมันไม่เกี่ยวกับการศึกษาของพวกเธอโดยตรงและมันก็ยังอันตรายอีกด้วยเลยไม่มีใครกล้าอาสานะ อาจารย์หลี ตอนนี้คุณก็เป็นอาจารย์ของพวกเราแล้วมีอะไรก็พูดมาเถอะครับ พวกเธอเคยได้ยิน องค์กรสืบหาความจริงของการฟื้นฟูพลังวิญญาณไหม แน่นอนอยู่แล้วพวกเธอต้องไม่เคยได้ยิน องค์กรนี้ถูกตั้งขึ้นเมื่อพลังวิญญาณฟื้นฟูตัวหน่อและฉันก็คือหนึ่งในนั้น อาจารย์หลี่ครับ อย่าบอกนะว่าอาจารย์จะให้พวกเราเข้าไปร่วมในองค์กรนะครับ พวกเธอน่ะเข้าร่วมไม่ได้หรอก องค์กรนี้มีเพียง5 คนเท่านั้น และคอยรับคำสั่งภายใต้ผู้นำของประเทศจีน สมาชิกขององค์กรส่วนใหญ่นั้นล้วนแต่เป็นเสาหลักของประเทศ เพราะอย่างนั้นมันถึงได้เป็นภารกิจที่อันตรายยังไงล่ะ อาจารย์หลี่ครับ นี่เป็นองค์กรระดับประเทศ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่านักศึกษาอย่างเราเข้าไปไม่ได้ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์ถึงได้เอาเรื่องนี้มาพูดกับพวกเราล่ะครับ เป็นคำถามที่ดีมาก นั่นก็เพราะว่าพวกเธอมีโอกาสนั้นแล้ว แต่พวกเธอจะเอาด้วยไหม ฉันก็ไม่ได้บังคับหรอกเนาะ แน่นอนว่าพลังของศัตรูนั้นต้องอยู่ในระดับของการกัน และเมื่อพวกเธอได้เบาะแสแล้ว ฉันจะเป็นคนรับงานต่อจากพวกเธอเอง
ว่าแต่พวกเราต้องทำยังไงบ้างครับ องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ลึกลับมาก มีเพียงแค่3คนเท่านั้นที่ถูกเปิดเผย และอีก2คนนั้นยังคงเป็นปริศนา
งานของพวกเธอน่ะง่ายมาก เพียงแค่เฝ้าจับตาดูบุคลากรที่ต้องสงสัยเท่านั้น เพราะว่าศัตรูที่เราตามหาอยู่นั้นเชี่ยวชาญในเรื่องการปลอมตัว หากพบเจอบุคลากรที่ต้องสงสัยแล้วให้รีบติดต่อมาหาฉันทันที
อาจารย์หลี่ครับ ว่าแต่งานนี้มีรางวัลไหมครับ
มีสิเป็นของที่พวกเธออยากได้แน่นอน ทรัพยากรสำหรับการบ่มเพาะน่าจะพอสำหรับการเพิ่มระดับของพวกเธอเนาะ
ดูท่าแล้วผมจะพลาดงานนี้ไม่ได้เลยล่ะครับ เรื่องสะกดรอยตามเนี่ยของถนัดผมเลยละ